ความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิตของคนเราล้วนเป็นสิ่งที่อธิบายได้ ต่อไปนี้คือคำอธิบายว่าทำไมคนบางคนถึงกลายเป็นคนที่ล้มเหลว นั่นก็เป็นเพราะ หนึ่ง คนล้มเหลวชอบปล่อยแต่ละวันผ่านไปอย่างไร้ค่า สอง ไม่มีเป้าหมายในชีวิต สาม คิดว่าตัวเองดีอยู่แล้วจึงไม่สนใจพัฒนาตัวเอง สี่ ไม่ดูแลสุขภาพ ห้า ยุ่งกับอบายมุขหรือการพนัน หก สะสมความขัดแย้ง เจ็ด กลัวความล้มเหลว ไม่กล้าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แปด ใจแคบ ริษยา จับตาดูเรื่องแย่ๆของคนอื่น เก้า มีความสุขกับการนินทาหาเรื่องชาวบ้าน และ สิบ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ความสำเร็จหรือความล้มเหลว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากวิธีที่เราคิด วิธีที่เราเชื่อ และวิธีที่เราใช้ชีวิต ไม่ใช่ผลผลิตจากโชคชะตา